ร้อนเร็วภายใน ห้า วินาที อุณหภูมิแม่นยำใช้งานได้ต่อเนื่องกับ heatgun จาก Pumpkin ครับ ในวันนี้ผมจะมา unbox ให้ทุกคนได้ดูกัน เครื่องเป่าลมร้อนไร้สายตัวนี้เนี่ยสามารถทำอุณหภูมิได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อย องศาไปจนถึง ห้าร้อยห้าสิบ องศาเลยครับ ร้อนมากๆนะ สามารถทำความร้อนได้เร็วมากๆครับ ภายใน ห้า วินาทีเท่านั้นเองสำหรับเครื่องเป่าลมของเรานะครับ มีให้เลือกถึง สอง รุ่นด้วยกัน ก็จะมีแบบที่ปรับได้ สอง ระดับ และปรับได้ ห้า ระดับครับ เครื่องเป่าลมร้อนของเราสามารถทำงานต่อเนื่องได้สูงสุด เก้าสิบ นาทีเลย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องมือที่อยู่ในซีรีส์ Infinity Power Share เพราะฉะนั้นแล้วสามารถใช้งานได้กับแบตเตอรี่ พี ยี่สิบ และ เอ็กซ์ ยี่สิบ ครับ มีอุปกรณ์มาให้ใช้งานแบบครบๆเลย ภายในกล่องนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่ เอ็กซ์ ยี่สิบ ขนาด สี่ แอมป์ หนึ่ง ก้อน พร้อมกับแท่นชาร์จครับ มาพร้อมกับหัวเป่าอเนกประสงค์ ไกสวิตช์ ไอ ซี Chip นะครับผมสามารถรักษาอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำเลย มีปุ่ม safety ให้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยและล็อกปุ่มอุณหภูมิช่วยให้อุณหภูมิคงที่อย่างสม่ำเสมอด้วยนะครับ ช่วยให้การทำงานต่อเนื่องโดยที่ไม่ต้องกดให้เมื่อยมือเลย ฐานมีลักษณะแบนครับ ตั้งวางได้ใช้งานแบบ hands-free ได้ครับ ดีไซน์ตามหลักสรีรศาสตร์ จับถนัดมือลดความเมื่อยล้าไปได้เลย เคยไหมครับใช้งานไปนานๆแล้วไอ้หัวมันร้อนเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้ แต่เราดีไซน์มาแล้วครับ ปลดง่ายๆเลยไม่เชื่อดู นะหลุดแล้ว ดูมาถึงตรงนี้แล้วใครสนใจอยากเป็นเจ้าของนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายห้างสรรพสินค้าชั้นนำมากกว่า สองพัน แห่งทั่วประเทศสำหรับคลิปนี้ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ